ครับพี่น้องครับ ตอนนี้ครับมาสอนแคนอยู่บ้านพอบุญตาครับ
สวัสดีทุกท่านนะครับ
ตอนนี้เพิ่นกำลังเฮ็ดอิหยังอยู่เนาะ
อันนี้กำลังปัวแค้นครับตอนนี้ครับแค้นป้าซ่อมนะครับก่อนเราจะเดินทางไป รัตนโอเวอร์แมนชุม
ต้องอยู่แดดเด้
ชุมพลบุรีแม่น
ต้องอยู่แดดในสอนได้
ครับผมใกล้แล้วนี่พี่น้อง
อาการเป็นหยังพอนี่โอ้ตอนนี้พ่อพ่อกำลังซ่อม
เอาเขาห้องห้อง
อืมนี่ละโตมีปัญหาเนี่ยนี่
นั่งยังนี่นะ
ต้องอยู่แดดนี่ซ่อมได้นะครับ
บ่บ่จุดเด็ดบ่ได้ดอก
แม่นบ่พ่อขี่รถมันแข็งแม่นเนาะโอ
ตอนยาก
ไม่อากาศเย็นๆสิก็ร่องเสร็จแล้วครับ
้ อากาศมันหนาวซ่อมยากแหน่จักหน่อย
อืมเอ็งว่ามันทำยากก็บ่ยากหรอกคิดให้ลูกให้โตนั่นไปมันเห็นมื้อแรกนี่มัน
ครับ
ได้เห็นนั่นไหม
ให้เงินได้ทองตั่วเนาะ
ได้เงินได้ทองได้ทิปได้หลายสุดตัว
เออหมานนำอีพ่อนี่ล่ะ โอ้ อันนี้กำลังเบิ่งอาการ อย่าเข้าใจว่าเป็นแต่รถเด้อครับเด้อ
อืมไม่รถบัสเลย
อย่าเข้าใจว่าเป็นเสียงแตรรถเด้
อืม
อืม
ตอนนี้เขาอยู่ที่บ้านเฉียดเรือง
บ้าน บ้านเขตเหลืองจังหวัดร้อยเอ็ด
ครับ
อาการมันเป็นอิหยังครับพ่อนี่ มันมันเป็นนำหยังคือคือเป่าบ่ดัง
การอาการลิ้นมันเงื่อน
โอ้
เอาไปเป่ามาลิ้นเงื่อนตัว
นี่คือลิ้นเงิงแค่นี้เวลาเราเก็บนี่เราบ่สามารถเอานอนได้เดะเนาะ
ว่าใครดีแล้ว นอน
เวลาคันคันนอนบ่ได้ยินผู้เฒ่าเพิ่นว่าว่า
ว่าใครดีแนวแนวนึงกันมีคน
อืม
ยังมาเหยียบ
บังเอิญมาเหยียบรถ
เออ
พิษติดหนู
ครับ แกรกแกรกโลดว่าติหักโลด
ตอนมีคนมาเห็ดแตกรถ
ครับ เนี่ย อันนี้ดังแล้วลิ้นตัวมีปัญหาดังแล้วสองอันแล้ว อันนี้อาการได้ยินแต่ว่าเพิ่นว่าลิ้นมันนั่นลิ้นมันน่องตินี่พ่อ
อืมลิ้น มันขึ้นมันขึ้น
มันขึ้นเวลานั้นมันขึ้น
มันขึ้นมันลง อันนี้เพราะมันลงมัน
อืม
อ๋ออันนี้มันขึ้นเด้เนาะ
ขึ้น
เงื่อนขึ้น
เวลาเราเราเป่าออกมันมันขึ้น
เก้าอันอันนั่นก็แก้นเก่ามา มันบ่ลงเด้ มันจะมันขึ้นนี่แต่มันเงื่อนมันบ่หมูบมันบ่มันมันบ่หมูบเด้
อืม ส่วนหลายมันสิมีแต่เงิ้งขึ้น
เออคันคันแท่นเก่ามา
เอาเบิ่งวิธีการเฮ็ดเลาแหน่
อืม
ครับผม นี่ล่ะแต่กี้เป่าอยู่สาวน้อยก็แม่นแคนนั่นดวงนี้ล่ะ
อืม
ครับผม อ่า เสียง อันนี้เสียงคือเสียงมันลิ้นมันขึ้น เราต้องดูแลรักษาของครับ เวลาเราเราเล่นเราหยังเบิ่งวิธีพอเราเฮ็ด
เอามาสองเต่านะครับได้ซ่อมของอาจารย์เมื่อกี้ก่อนนะของผมได้ซ่อมที่หลังนะอยากจะเมา
ของเจ้าสอนที่หลังมาติ
แม่นครับจะเมาพุ่นละเพราะว่าหลังปีใหม่เพราะว่าคิวยาวคุณพ่อบุญตานะครับ
อืม
ต้อง
ศิลปิน
ต้อง
ผู้ผลิตแคน
ต้องมัน
นะครับหรือว่าเป็นศิลปินมรดกอีสานอีกหนึ่งท่านนะครับ ช่างแคนระดับแนวหน้าของประเทศไทยเลยเด้นี่นะครับ
ที่วงสู้ๆกันมาเอาอยู่นี่เด้นี่
อ่าครับ
กิ้วเอ้ยพญายเฒ่าไปอีกแล้ว ไปนั่งอยู่ที่แม่คุณยายโอ้ยไปนี่เห็นไปนี่เสกกันว่าถ้าป่าบุญแล้วก็ยังไปอีกนะว่ะ
นี่
อืม
ไปทง
ไอ้ธุระหยังว่ามันยากเป็นผง
เพิ่นกำลังเฮ็ดนะครับ พ่อกำลังเฮ็ดลิ้นแคนตอนตอนนี้มันมันเงื่องขึ้น
เอากะสิ
แม่นครับอะไรถูกลูกเลยครับไปไหม
บ่ของเฮ็ดง่ายๆเด้พี่น้อง
มันโดนหรือเนาะแค่ตรงนี้ไหม
ประมาณสองปีแล้วพ่อ
สองถึงสามหมู่แต่พอไปอยู่น้ำกันดีๆพุ่นกับสาวน้อย
แม่นประมาณนั้นล่ะ
ไม่กองผมอยู่ของผมก่อน
มือมันก็ไม่ละ
ของผมตั้งแต่อยากไว้
แต่แต่มาโรงเรียนที่แรกพุ่น
แม่นมา
เพราะว่าตอนนั้นอัน
อยู่ปีหนึ่ง
ดวงนี้อาจารย์ต้นเป็นผู้สร้างให้
อืมของผมเนี่ยมันจะมีเต่าของหมอนัดเต่าหนึ่งแล้วก็สั่งไอ้อาวเต่าหนึ่งที่เดียวกันเอแม่เนอ
แคน standard แคนนักเรียน
แม่น
เอไหมเนี่ย
ครับแค่นสารพัดปงปงโปงล่างสมัยนั้น
แคนนักเรียน
นักเรียน
อ๋อนักเรียน ลืมใส่นอหนู
อืม
เหลือแต่ย่อยักษ์ไว้
เราว่าท่อง
ไว้หัวมันนะ <laughs> แคนนักเรียน
พ่อยาพ่อยามันจะเปิดพ่อยาจังได้กูเป็นผู้หญิงเด้อนี่บอกว่าท่อง
เออ
มันจะว่าพ่อใหญ่
บอกว่าของมันติ
เด็กน้อยมันเรียนเล่นกันเนาะไม่ใช่หมาไม่ใช่หมาไม่ใช่หมาจะได้ไม่ใช่หมา
อือฮึ
บอกว่าต้องไม่ใช่หมาไม่ใช่หมาพี่กอดกี่หีบ่
อือฮึ
ก้อนหินมันก็ว่าก้อนหินเลยนะเออนั่นละก้อนขี้หีนั่นล่ะ น้อยบอกว่าต้องอืม
อ่ารถไฟออกแล้วบานนี้
ครับตอนนี้
กำลังซ่อมแต่ละลูกนะครับ
ครับผม ครับคือขั้นตอนการซ่อมบำรุงนะครับนี่วิธีการ เราต้องใช้แสงแดดนะครับ เพื่อจะให้ขี้สูตรมันอ่อนตัวนะครับตอนนี้มันเป็นหนาหนาว
เพราะว่าอยู่น้ำลมนี่มันแข็งแล้วเด้เนี่ย
น้ำนี่มันเย็น
ถือ อากาศเย็นน้ำแน่
มันเย็นก็แข็ง
ครับ
ถือลมถืออากาศเย็นแน่แข็ง เราต้องอาศัยแสงแดด เพื่อให้ความอบอุ่นแล้วก็ให้ตัวขี้สูตรอ่อนตัวเราจะสามารถขยับลูกได้นะครับ
อันนี้มาเสียกันอีกแล้วมื้อนี้
พ่อ พ่อได้เฮ็ดปีบ่ครับพ่อเฮ็ดก็มีผู้สั่งติ
บ่บ่บ่
บ่เฮ็ดเลยบ่ปีนี้
ขี้ขี้ข้านมัน
เฮ็ดให้ผมแหน่จักตัว
บ่ถือขี้ถือเคอเป็นนี่มองข้างนะบ่บ่เฮ็ดซื่อๆบ่เฮ็ดสิขี้มันเฮ็ดง่ายบ่ดอกแม่นบ่ล่ะ
สมัยตะกี้ผมมาสั่งนะครับพ่ออยู่แต่สมัยอยู่ชัยภูมิเนาะพอมันมาสั่งโอ้ยี่สิบสามสิบตัวบัดเด้
ปาด
สั่งไปให้นักเรียนไหมสมัยนั้นอืมบ่ซุมื้อเราเฮ็ดบ่บุสร้างบัวนี่ตัวตรงข้ามกัน นะครับก่อนเราจะเดินทางครับเราเอาอุปกรณ์มาซ่อมบำรุงซะก่อนพี่น้องครับ
แม่นครับ แล้วถ้าเบิ่งตอนเพิ่นแล้วพุ่นแหล้วเนาะพี่น้องเนาะ
ครับผม
แล้วถ้าเบิ่งตอนแล้วอีกเทื่อหนึ่งครับผม
ก็พูดแล้วหมู่เด็กน้อยอยู่วิไลต้นเฮ็ด
โอ้ย
เขาบ่มีไปฝึกงานมาเฮ็ดไป
สร้างเบียร์มาเหรียญน้ำพอดูบ่ครับแวะมาบ่
แบบมาอยู่
เพิ่นอยู่บ้านนี่เนาะโรงงานนี่เนาะอยู่เถียงนาหม่องเก่าเพิ่นไหม
แม่นอยู่ติ
โอ้เพิ่นเฮ็ดแค้นดูมื้อเก่งตัวสร้างเบียร์แต่อีแต่อีเราเฮ็ดแตะพิน
แม่นบ่
แหมเราก็มาเรียนกับพ่อเลยเนาะไปเบิ่งโดดเต่าแค้นน่ะบ้านผู้เดียวกันเฮ็ด
อันเดียวกันเลยเหรอวะติ
ศิษย์ผู้ใดก็คือผู้นั้นจังว่าเนาะ
แม่นศิษย์มีครูเด้
อ่า
อันนี้บรรยากาศบ้านนอกก็เลยมีรถแล่นผ่านหลาย
อืมนะครับ
ก่อนสิเดินทางครับมาแรงไปเพชรลำเพลินสรินสริน จังหวัดสุรินทร์
ชุมพล งาน
ชุมพลบุรี
งานเอี่ยนงานเอี่ยนนะครับงานงานปลาไหลอืมใกล้แล้วครับพี่น้องใกล้จะเสร็จสิ้นแล้ว
ไปอยู่อั่นมันมันมีแดดดี
ครับ
คึมๆนี่แล้วโลดแล้วครับนี่
น้อยดังไฟตัว ดังไฟก็มันก็บ่คือตน
ค้าง ดังไฟ
แดดเด้
ดังไฟก็บ่คือแดดเนาะไฟเขาได้ล้นเอาเด้แต่แดดมันสิหุ่มไปตลอดนะมันทั่วถึงกัน
มันมันทั่วถึงกันเด้
มันโฮมมันทั่วถึง
แม่น
ไฟนี่มันนี่มันฮอดแต่ทางนอก
ได้ล้นได้ล้นเถอะได้ล้นเทละลูกเนาะ
ไฟมันฮ้อนแต่ทางนอกมันทางในบ่ฮ้อนผิดไหมอันนี้มันเพิ่นหุ้มเขาทางในเด้
เปียแต่ทั้งหน้ามันนั่นแหล้วทั้งในยังดีๆอยู่ดิอันแดดมันอยู่นุ่มไปหมดเลยเด้
นี่เช็คลิ้นอ่ะเดี๋ยวคัดไปก่อนกัน
โอเคนะครับตอนนี้โอเคพี่น้องครับคลิปนี้ไว้ตอนนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อได้ครับแล้วเจอกันคลิปต่อไปครับ
แค่น แค่น แค่นเฮียงหยัง
สวัสดีครับ